ลูกสาวบอลเชิญยิ้ม ยิ่งโต ยิ่งสวย เรียกว่าลูกสาวสวยต้องห่วงซะหน่อยแล้วสำหรับคุณพ่อบอลเชิญยิ้ม ที่ก่อนหน้านั้นได้โพสต์ภาพของลูกสาวน้องไบร์ทที่ตอนนี้โตเป็นสาวสวยแล้ว พร้อมกับข้อความอวยพรวันเกิด งานนี้ทำเอาหลายคนขอสมัครเป็นลูกเขยเพียบ พร้อมกับขอวาร์ปอินสตาแกรมของน้องไบร์ทกันเป็นจำนวนมาก สำหรับน้องไบร์ทนั้นเป็นลูกสาวคนเล็กของบอลเชิญยิ้มกับภรรยาเก่า โดยบอลมีลูกสองคนคือลูกชายชื่อน้องเบลกับลูกสาวน้องไบร์ทซึ่งแม้ปัจจุบันบอลกับลูกๆจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่คุณพ่อก็ยังดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ซึ่งตอนนี้ทั้งน้องเบลและน้องไบร์ทโตเป็นหนุ่มเป็นสาว โดยเฉพาะน้องไบร์ทที่โตเป็นสาวหน้าตาน่ารักและสวยมาก กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต คณะนิเทศศาสตร์ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะได้เห็นน้องไบร์ทในวงการบันเทิงก็ได้ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ